สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยวันที่ 28 มีนาคม
ครับ
67 ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
กับบรรยากาศฮ้อนๆค่ะ บรรยากาศฮ้อนๆค่ะท่านผู้ชมโอ้ย ค่ะมื้อแลงนี่ย่านเป็นฝนตกอยู่
<laughs>
คันว่าแต่ฮ้อนค่ะ
อย่าลมแห้งเลยเด้อครับ
ค่ะ
การ
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสีผ้านำเสนอ เลขของ พี่นุ้ยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่นุ้ยจากกทม แล้วก็ ปู่สมชาย
แม่น
โอ้ค่ะFC เพิ่นสังเกตเนาะ
ครับ
ถึงว่าปู่สมชายภาคหลังมานี่ปู่จะประกบคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขเด่นปู่เข้าค่ะ
ครับผม
เลขเด่นปู่เข้า แล้ว FC เพิ่นก็เบิ่งมาว่าเลขเด่นปู่นี่มักจะอยู่บน2ตัวมา1ตัว เพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นก็คือ2ตัว3ตัว4ตัวอันนี้เลขเด่นดินี่
ครับ
ค่ะ ประกบกับปูเลยค่ะเพิ่นได้มา3งวด4งวดแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เอาไปประกบให้ FC ลองเบิ่งดูน้ำเชี่ยค่ะเอาไปให้ FC เบิ่งเทีย ผู้เพิ่นบ่เคยถือเพิ่นก็จะได้ถือ แต่ว่างวดนี้ก็เบิ่งไปก่อนมันเข้ามา3งวดแล้วเนาะ
แม่นครับผมเข้ามา3งวดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เอาค่ะขอบคุณข้อมูลตัวเลขของพี่สาวเด้อค่ะ
ครับ
แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขของปู่สมชายเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วน้ำเชี่ยก็จะเอามาเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งปู่สมชายแล้วก็ปู่แหลมค่ะ
สายบน
สายบนเด้อล่ะค่ะอันนี้สายบนค่ะที่มาของ26งวดว่าหัน
ครับ แม่น
ค่ะสิให้พี่น้องเทียบเบิ่งค่ะ เดี๋ยวนี้ FC เพิ่นว่าโอ้เสียวสุดใดเนาะน้ำเชี่ย ปล่อยอันนี้มาก็อันนี้แม่นปล่อยอันนี้มาก็ว่าอันนี้แม่นมันก็แม่นอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตอนที่มันสิออกนี่มันสิแม่นให้เฮาบ่ก็บ่รู้ เสนอนี่ก็คือว่าย้อนเบิ่งนี่ ย้อนหลังนี่มันเข้าหมดอีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
ครับ
เฮามานำลงก็เข้าอยู่
แม่น
ค่ะ พี่น้อง FC จังได๋ก็อย่าถิ่มศูนย์นะคะความคิดของน้ำเสียเนาะ
ครับ
มักศูนย์ล่างนะคะท่านผู้ชม ค่ะช่วงนี้น้ำเชี่ยไปเฮ็ดรถ2-3 มื้อยังบ่ทันได้แล้วอีกค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรบ่ทันได้ครบ
ครับ
ค่ะก็มาเชียร์เลยว่าบอก FC ในน้ำเชี่ย ว่า ตามป้ายทะเบียนรถเนี่ย
แม่นครับผม
ค่ะ
ตามป้ายทะเบียนรถในเด้อครับพี่น้องว่าถ้าไป
ศูนย์
ว่าไปซูนไป เฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับรถนี่ครับ
เข้ารถค่ะท่านผู้ชม
4259ครับ
25กานั่นเด้เท่าเลขกันปู่เฮาไปบนไข่เห็นไหม
พระธาตุโพนทอง
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม42 FC ว่า เอา42คัน42ล่างมันกับเลขหลัก10เพิ่นก็หลุดตัว9 07 นะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ออยน้ำเชียร์สิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม เผลอบ่ได้เข้าโลดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเริ่มเข้า เพิ่นเริ่มได้ตั้งแต่ 16 กุมภา 16 กุมภาเด้อค่ะ นี่เลขของพี่นุ้ยเด้อค่ะ พี่นุ้ยเพิ่นมีนี่ 7890 นี่ ปู่สมชายเพิ่นกะ พี่น้องก็จะเห็นอยู่ว่าปู่สมชายน้ำเชียร์ก็ลง ปีนี้บ่ทันได้หยุดตามเด้อค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็จะมี 5 กับ 2 อันนี้ย้อนให้เบิ่งเด้อค่ะ ที่ว่า FC พี่สาวของน้ำเชียร์เพิ่นได้ค่ะ นี่ เพิ่นได้ เพิ่นเลยอยากแบ่งปันเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาไปประกบกัน คันมันเข้า มันก็ได้แปดคู่หนึ่งเด้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ถ้าพี่น้องมีตัวตัดจังซี่ คันพ่อสำเนียงเพิ่นดับตัวใดเฮาก็ตัดออกจังซี่ คันเชื่อมั่นในเลขดับเด้เนี่ย ก็ได้แปดคู่ เข้า 95 ตรงๆ นี่เห็นบ่
ครับ
ค่ะ ต่อมางวดวันที่ 1 มีนาเพิ่นก็ได้ค่ะท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ นี่ ประกบปุ๊บก็ได้แปดคู่ แปดคู่บน สบายมากเลยค่ะ กลับนำก็ดี เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ได้ 03 นี่ค่ะท่านผู้ชม มาล่าสุด ล่าสุดเลยค่ะท่านผู้ชม เต็มเต็ม นี่ค่ะ ออก 626 เนาะ
ครับ
มางวดนี้ค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ งวดนี้พี่นุ้ยได้ 6 7 8 9 ปู่สมชาย 6 กับ 8 ค่ะ เอา เทียมันเข้าเนาะ เพิ่นอยากแบ่งปันเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยว อันนี้ก็ปู่สมชายกับปู่แหลม
ครับ
ค่ะ ก็คือปู่พ่อสำเนียงเด้อค่ะ เพิ่น
ก็มาเชียร์ลงครับ
ค่ะ เพิ่นชื่อปู่แหลมค่ะ ปู่แหลมนี่จะเป็นหลักสิบค่ะ ปู่สมชายนี่ 10 หน่วยได้หมดค่ะท่านผู้ชม นี่น้ำเชียร์ลงไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่มาของ 26 งวดว่างหันนี่ เอาบาดนี้มาพี่นุ้ยกับปู่สมชายค่ะ ก็มาเชียร์เพิ่นว่า เอาพี่นุ้ยเป็นหลักสิบเด้อน้ำเชียร์ เพราะว่าพี่นุ้ยมักสิเป็นหลักสิบ นี่ 9 ก็ 95 อันนี้ 0 ก็เป็น 03 อันนี้ 2 ก็เป็น 26 นี่งวดนี่ เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งพี่นุ้ยเด้อค่ะ พี่นุ้ยกับปู่สมชายก็จะได้สองตัวบนก็คือ 66 68 76 78 88 98 96 ค่ะท่านผู้ชม 96 เพิ่นมักล่างกันนี่
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้เนาะ ค่ะ เอามาเทียบเบิ่ง คือมีสามสำนักเด้อค่ะ สามสำนักค่ะ ตอนนี้ปู่แหลมกับพี่นุ้ยนี่ เพิ่นสิมาประกบกับปู่สมชายตอนนี้ เพราะว่าเลขมันเดินดีค่ะ สังเกตได้ว่าปู่แหลม พี่นุ้ย มาเบิ่งงวดนี้ พี่นุ้ยกับปู่แหลมชนกันที่เท่า 7 กับ 8
ครับ
นี่ 7 กับ 8 7 กับ 8 งวดว่างหันเพิ่นก็ชนกัน 2 ดิ
นั่นนะครับผม
นั่นเห็นบ่
ระวังให้ดี
งวดว่างหันพี่นุ้ยกับปู่แหลม นี่งวดว่าหันนี่ชนกันสองปู่แหลมมีอีหยังสองหยัง
258
แน่
2กับ
25แน่
2กับ5
แน่
สองตัวเอาส่วนกันสองตัวก็ยังมาตัวหนึ่งอยู่
งวดนี้ชนกันสองตัวอีกแล้วนี่
ครับ
นี่
ถ้าเสียพอสำเนียงก็เหลือ7แล้วครับ
เนาะ
แม่นแต่ว่าก็กันไว้ก็ดี สองตัว
บ่งงเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่คือสายบนสายบนคันแม่นได้จังสี่ทุกงวดนี่8งวดโอ้ย8คู่ <laughs> จังซี่หรือว่า7 6คู่จังซี่
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ชนกันเด้ค่ะนี่ ปู่แหลมพี่นุ้ยชนกัน7กับ8งวดเมื่อกี้ชนกัน2กับ
ครับ
5ค่ะ2มา ประกบปู่สมชายค่ะ ก็คือแม่ทางเหนือเพิ่นก็ยังว่า จัน4จัน6จัน4จัน6ชนกันบ่ค่ะท่านผู้ชมชนกันตัวใดแน่ก็มาเชียร์เบิ่งซอยกันให้เด้อค่ะแคปหน้าจอออกไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ชนที่ขีดเส้นใต้นะครับพี่น้อง
76
76
78
โอ้76สิมาอีก
88เลขออกวันพระ
ก็บ่แน่อีกเนาะ
88หรือว่า77เอารถค่ะท่านผู้ชม ตัวกัน
ครับ
ค่ะกัน77มันก็จะบ่มีผงปูนะ
แม่น
ค่ะ มาเบิ่งบัดมาเบิ่ง ของปูบัด เป็นไดนี่
67
เพิ่นประกบแต่มื้อที่แรกเพิ่น67 67 67กลับ
กลับด้วย
ค่ะ
แต่ว่าของพี่หนุ่ยกับปู่สมชายนี่บ่ต้องกลับก็ได้เนาะ
บน ค่ะ
ตามสถิติ
แม่นค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะแคปหน้าจอเอาอันนี้พี่น้องทั้งค่ะพี่น้องอยากแคปหน้าจอไปเบิ่งอันนี้ ว่า แนวทางเดินของเลขมันมาแบบใด แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่งวดเก่าที่พี่นุ้ยเพิ่นถือมา3 งวด
ใช้เทียบของพี่หนุ่ยกับ ตัวใหญ่แน่น้ำเสีย
พี่นุ้ย
กับปูนี่ กับตัวแคปเมื่อกี้น่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
แคปหน้าจอนี่ค่ะ
ฝากกันเลย
เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ กล่องกับว่าสว่างเนาะมันเป็นมืดสลัวจั่งใดบุฮ้อน
แม่น
มันฮ้อนคักค่ะท่านผู้ชม น้ำแข็งใสอยู่มุมใดเนาะ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าเมื่อคืนน้ำเสียกับฝันดีดีเด้ คันฝันเห็นขู่กับปลานี่มันมาโลดค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นขู่สองใบเมื่อคืนนี่ แต่ว่าข่อยลงไปที่เถ่าข่อยลงไปสาดิ
ลงไปในสา
เอาขู่มามันข่อยเห็นปลาควายใหญ่กับปลานิ่น บัดนี้ ก็เลยถือคุมาค่ะท่านผู้ชม คุนี่ก็ศูนย์อยู่แล้ว ปากมัน
ปากกลมๆเนาะ
02
072
แม่นอยู่
702
ค่ะ
ปลากับเจ็ดอีก
แม่น 72 บ่ท่านค่ะท่านผู้ชม คุสอง ปลากับเจ็ดเนาะ
แม่น
อันนี้ความฝันเว้าสู่ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ คืนนี้เจอกันก่อนนอนเช่นเคย พ่อชลบุรีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าเผลออย่าพลาดค่ะใกล้มื้อเข้ามาแล้วหั่งคามี FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งแนวทางที่ว่าเด็ดๆมาให้พี่น้องอย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพี่น้องก็อย่าสับสนอย่างงเด้อค่ะมักรักเดียวใจเดียว เนาะ
ครับ
ค่ะ
น้ำเชียร์มานำเสนอนี่ มีข้อมูล อย่างเช่นในงวดนี้ครับผมเพราะมันในเช่นในคลิปนี้เนาะข้อมูลชัดเจนมากครับพี่น้องเนาะ
แม่น โอ้เห็นมาพร้อมกับท่านผู้ชมถึงได้เว้าถึงได้เก่ามาเชียร์เพิ่นได้ลอกใส่กระดาษมาให้พี่น้องเบิ่งละเอียดจั่งซี้เห็นมาพร้อม
ครับ
อันที่บ่เห็นน้ำเชียร์ก็จะบอกว่าไม่ได้ข้อมูลงวดเก่ามานำเสนองวดนี้ดูไปพร้อมกันก็จะบอกไปแบบนี้
ครับ
ค่ะ ที่ FC เพิ่นตามน้ำเชียร์เพิ่นจะรู้ค่ะสำหรับคลิปนี้คืนนี้เจอกัน ก่อนนอนพ่อชลบุรีพ่อเอกโค้งสุดท้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ